จะฝากไว้อีกเรื่องนึงนะผมครับเอาไว้คิดกันนะผมครับว่ายุคนี้ยุคที่วิกฤตในประเทศไทยมีความเดือดร้อนขึ้นกับประชาชนคนรากหญ้าคนจนทั่วประเทศเนี่ยผมครับเราจะได้มองเห็นคนไหนที่เห็นแก่ตัวคนไหนที่ ครั้งต่อไปเราไม่ควรที่จะเลือกแล้วผมครับเคารพไม่ได้ผมครับไม่น่าเชื่อว่าท่านเป็นถึงสวนะครับเงินเดือนที่ท่านกินนะครับ 245,560 บาทต่อเดือนเท่ากับว่าท่านได้เงินเฉลี่ยแล้วตกวันละ 8,000 บาทนะครับผมครับเพียงแค่ท่านสละเงินเดือนของท่านเนี่ย250 ท่านเนี่ยคนละ3 เดือนเนี่ยจะได้เงินอยู่ประมาณ300 ล้านบาทนิดกว่าๆครับผมครับ แต่ ท่านสละไม่ได้ทำไมขี้เหนียวขนาดนั้นครับผมครับถ้าท่านสละมานะครับ เงินเดือนท่าน 245,560 บาท ทุกคนเนี่ย250 คนได้300 กว่าล้านเนี่ยครับผมครับประชาชนจะได้คนละ 5,000 บาท ประชาชนจะได้ทั้งหมด 60,000 คนเฉลี่ยแล้วนะครับแต่ท่านบอกว่าเงินเดือนแค่300 กว่าล้านท่านใช้คำว่าแค่300 กว่าล้านท่านรู้ไหมครับว่าคนจนคนรากหญ้าคนไทยเนี่ยเขาลำบากทำงานเหน็ดเหนื่อยเนี่ยทั้งเสียภาษีและไม่เสียภาษีเนี่ยแต่เงินคำว่า300 ล้านเนี่ยสำหรับเขาเนี่ยมันมหาศาลมากแต่ท่านใช้คำว่าแค่300 ล้านแต่สำหรับคนจนทั่วประเทศเนี่ยหรือ 60,000 คนเนี่ยถ้าได้คนละ 5,000 เนี่ยจะถึงได้ถึง 60,000 คนเนี่ยเขาถือว่าเป็นเงินมหาศาลมากๆ300 ล้านบาทเนี่ย ทำไมสละไม่ได้ครับผมครับแค่เงินเดือน3 เดือนของท่านเนี่ยถามจริงๆเหอะ มันขี้เหนียวขนาดนั้นเลยครับผมครับเพื่อช่วยประเทศชาติช่วยคนจนช่วยคนไทยด้วยกัน ทั้งที่ท่านไปนั่งทำงานผมบอกเลยว่าส่วนน้อยมากที่จะเห็นสวลงพื้นที่นะครับผมครับส่วนมากนั่งหายใจเข้าหายใจออกได้วันละ 8,000 บาทเฮ้ย ช่วยคนไทยด้วยกันวิกฤตในประเทศเนี่ยน้ำใจไปไหนครับความที่มีน้ำใจให้กับประชาชนด้วยกันเนี่ยของท่านไปไหนครับทำไมต้องเถียงเป็นคอเป็นเอ็นว่าให้ไม่ได้ให้ไป300 กว่าล้านเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นเพราะประเทศไทยยังไม่จนตอกยังเขาเรียกว่าประเทศไทยยังไม่ถังแตกขนาดนั้นทำไมต้องมาเอาเงินสว เงินเดือนสว3 เดือนทำไมต้องมาเอาเงินจากสวอ๋อ น้ำใจไงครับมันอยู่ที่น้ำใจไอ้เหี้ยเงินเดือนกู10,000 20,000เนี่ยถ้ากูมีเงินนะกูจะสละให้เลย5 เดือน10 เดือนกูก็ให้ได้แต่มึงเงินเดือนต้อง 245,560 บาทเนี่ยคนละ3 เดือนเนี่ยมันจะตายไหมมึงจะจนไหม แค่น้ำใจช่วยกันคนไทยช่วยกันเนี่ยแค่เนี้ยมันก็รู้สันดานแล้วว่าใครแม่งควรจะอยู่ใครแม่งควรที่จะ ไม่ต้องพูดถึงอะเอาง่ายๆวันข้างหน้าอย่าไปมองหน้ามันเลยแล้วกันมึงขี้เหนียวมึงงกขนาดเนี้ยมึง เป็นระดับขนาดนี้แล้วช่วยเหลือประชาชนเนี่ยคนรากหญ้าคนจนน่ะมันเดือดร้อนครับผมครับสำหรับท่านแล้วเนี่ยมันเป็นเงินแค่300กว่าล้านแต่ประชาชนมันมีค่ามหาศาลมากเก็บเอาไปคิดครับผมครับว่าสิ่งที่ท่านพูดมาแล้วปฏิเสธมาเนี่ยว่าเงินเดือนสวเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้หรอกแค่300กว่าล้านเนี่ยเอาไปใส่สมองแล้วคิดดูนะครับว่ามันสมควรพูดไหมอ๋อสวแปลว่าสาราวัดเว้ยเฮ้ย